สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลต้องระวังนะครับ ถ้าเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่นานๆ ก็อาจจะพ้นจากตำแหน่งได้นะครับสำหรับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งเราได้เลือกตั้งกันไปแล้วนะครับ และกกตเนี่ยก็จะประกาศรับรองผลการเลือกตั้งแล้ว ทีนี้มีข้อสำคัญก็คือ กรณีที่เราได้รับเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งใดก็ตามนะครับ แล้วปรากฏว่าเรามิได้อยู่ประจำในเขตเลือกตั้ง ที่เราได้รับเลือกตั้งเป็นระยะเวลาติดต่อกันเกิน หก เดือนเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะพ้นจากตำแหน่งนะครับ สมมุติว่าเราอยู่ในหมู่ที่หนึ่งอยู่ มาสมัครรับเลือกตั้งในหมู่ที่หนึ่ง แล้วพอได้รับเลือกตั้งแล้วเราไปทำงานอยู่ในต่างพื้นที่เลยนะครับ ไม่ได้กลับมาในพื้นที่เป็นเวลาติดต่อกันเกิน หก เดือนนะครับ ตามกฎหมายนะครับ ตามพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลมาตรา สี่สิบเจ็ด ตรี อนุ สี่ บัญญัติว่า อนุ ห้า นะครับ อนุ ห้า บัญญัติว่าถ้าเรามิได้อยู่ประจำในเขตเลือกตั้งที่เราได้รับเลือกตั้งเป็นระยะเวลาติดต่อกันเกิน หก เดือน ก็พ้นจากตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ